อัฏฐศิลานิยาจามะ
สวัสดีครับคุณผู้ชม
ถวายพระคุณเจ้าเลย ประธาน
เป็นการบวชชีพราหมณ์นะครับบวชชีพราหมณ์ที่ แม่ขาวที่ให้ที่ลูกมะพร้าวเมื่อวานที่ผมได้ถ่ายคลิปไปนะครับนี่เป็นการบวชชีพราหมณ์ที่จะเดินนำหน้าศพนะครับคุณผู้ชม
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ตั้งตั้งนะโมดังๆไม่ชิดเลยไม่ชิดเลย
พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยามปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยามปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยามปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยามปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยามปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยามปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ติสรณคมนังนิธิตัง ปานาติปาตาเวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปานาปานา
อทินนาทานาเวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ อพรหมจริยาเวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิอพรหมจริยาเว ระมณี มุสาวาทาเวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยมัชฌปมาทฐานาเวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาสถานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
วิกาลโภชนาเวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ วิกาลโภชนาเว ระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
สมาธิยามิ
นัจจคี ตวา ทิตวิโส
ทิตวิสู
ตทัสนา
ทัสนา
มาลา
มาลา
ขันธวิเล
ขันธวิเล
ปะนะ
ปะนะ
ภารณะ
ภารณะ
มันทนะ
มันตนะ
วิโภ
วิโภ
สนัฏฐานา
สนฐานา
เวระมณี
เวรมณี
สิกขาปะทังสมาธิยามิ
สิกขาเว
สิกขาปะทัง
เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อุจจาสยนะ
อุจจาสยนะ
มหาสยนา
มหาสยนา
เวระมณี
เวรมณี
สิกขาปะทังสมาธิยามิ
มา
อิมานิอัตถสิกขาปทานิสีเลนะสุขติยันติ
ก้มลงก้มลง สาธุ
สีเลนะโภคสัมปทา
สาธุ
สีเลนะนิพุติยันติตัตมาสีลังวิโสทะเย อิมานิ
หมอบลงหมอบลงหมอบลง
มาตาม อิมานิ
อิมานิ
อัฏฐสิกขา
อัฏฐสิกขา
ป ทานิ
ปทานิ
สมาธิยามิ
สมาธิยามิ
ทุติยมปี
ทุติยัมปิ
อิมานิ
อิมานิ
อัฏฐสิกขา
อัฏฐสิกขา
ปทานิ
ปทานิ
สมาธิยามิ
สมาธิยามิ
ต ติยมปี
ตติยัมปิ
อิมานิ
อิมานิ
อัฏฐสิกขา
อัฏฐสิกขา
ปทานิ
ปทานิ
สมาธิยามิ
สมาธิยามิ
เฉยๆนะ ไม่ต้องว่าตามพวกเราเราจะรับศีลห้าถ้าแม่ขาวว่าตามพวกเราแล้วแม่ขาวจะหลุดพ้นจากชีทันทีตอนนี้เราเป็นชีแล้วไม่ต้องว่าตามอ่ะคุณพ่อคุณแม่ครับเรามารัตนาศีลห้าพร้อมกันครับ สาธุมะยังพันเต วิสุงวิสุงรักขณทายาติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามาทุติยามปิมะยังพันเต อิสุงอิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามาตาติยามปิมายังพันเต อิสุงอิสุงรักขณทายะติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามา
คุณผู้ชมครับที่จบไปเมื่อสักครู่ก็เป็นการ
มิ
บวชชีพราหมณ์นะครับที่จะเดินจูงหน้าศพ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ
เว